การต่อมอเตอร์3เฟสแบบเดลต้าซึ่งมีขดลวดเป็น U1 U2 V1 V2 และ W1 W2 ต่อแบบนี้นะครับ จัดให้วงจรนะครับมีลักษณะแบบเดลต้าเขียนสัญลักษณ์ให้ถูกนะครับลาย1นะครับเข้าที่ U1 V2 ลาย2เข้าที่ V1 W2 และลาย3เข้าที่ W1 U2 ครับ สำหรับหน้าผังของมอเตอร์นะครับชุดขดลวดนะครับจะมีการจัดเรียงที่แปลกตาไปนิดนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับดูสัญลักษณ์แล้วเชื่อมโยงให้ถูกต้องนะครับ แต่สังเกตดีๆเพียงแค่พาดสายถึงกันนะครับระหว่าง U1 กับ V2 V1 และ W2 และ W1 U2 ครับ จะสามารถต่อแบบเดลต้าได้อย่างถูกต้องเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้าลาย1ลาย2ลาย3ให้เรียบร้อย และ U1 กับ V2 ครับโยงสายถึงกัน V1 W2 W